จะมาทานกาแฟนะครับเนี่ยกาแฟ ดำอีกเช่นเคยนะครับ ว้าว นี่เลยขนมของเรา วันนี้มีสองแบบสองสไตล์ ลูกเขาเรียกว่าขนมอะไร กลมๆเหมือนลูกดราก้อนบอลเลย โหลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะครับ เดี๋ยวสายๆก็จะผ่าแตงโมแตงโมนะครับ ไปเลือกโอ้โหลูก นี่พยายามเลือกไอ้ตัวนี้เล็กๆนะครับเนี่ยขั้วเล็กๆนะครับบางๆเล็ก ๆ แล้วก็ลูกไม่ช้ำไม่อะไร ผมซื้อมาเมื่อวานผ่าไปแล้วสองลูกแดงปัดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองลุ้นตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็กล้วยสุกแล้วครับ สุกแล้ว เป็น กล้วยหอมเขียวตัวนี้หอมเขียว มันสุกแบบสีเขียวนะครับ นี่แม่บ้านก็กำลังจะตำ ส้มตำ นี่กินกับ ลูกชิ้นกลมๆอีกแล้วลูกชิ้นหมูวันนี้ทอด เดี๋ยวขอชิมกาแฟก่อน นี่ครับเส้นมะละกอ อันนี้ก็ถั่ว อันนี้ก็จะเอาไปแช่น้ำล้างเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่นะครับทอดหมดไปเลยนะครับ ทอดหมดไปเลย แดง กรอบกรอบอร่อยอร่อยนะครับ ลูกชิ้นก็ทอดแบบใหม่ๆ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด เข้ากันมากเข้ากันมาก เดี๋ยวลองดูซิ นี่เลย อื้อหือ สุดสุดพี่น้องสุด นี่นะครับปิดท้ายด้วยแตงโม แดงทุกลูกที่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็ครึ่งลูก อร่อย